เวลา 10:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวังในการเสด็จออกมหาสมาคมพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์นายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่งพุทธานกาญจนสิงหาสน์ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วเจ้าพนักงานรัวกลับและเปิดพระวิสูตรเจ้าพนักงานประโคมกระทั่งแตรมโหระทึกกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ
มีความปิติปราโมทย์เป็นจงช่วยขจัดทุกข์บำรุงสุข
ดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีทหารบกทหารเรือทหารอากาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ
ขอบเถลิงถวัลยราชสมบัติตรียกิจ
21 นัด
อันเป็นการแบ่งเบา
จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนพระบรมวงศานุวงศ์องคมนตรีและข้าราชบริพารในพระองค์
พระราชขอเดชะ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินแทนรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและราษฎรทุกหมู่เหล่า นายวันมุฮัมมัดนอมะทาประธานรัฐสภากราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนสมาชิกรัฐสภาและนางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกากราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนข้าราชการตุลาการ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสว่า
ขอเดชะ
ข้าพเจ้ามีความปลื้มใจอย่างยิ่ง ที่ได้มาท่ามกลางมหาสมาคม พรั่งพร้อม ด้วยทุกท่าน จากทุกสถาบันสำคัญของชาติ ขอขอบพระทัย พระบรมวงศานุวงศ์ และขอบใจนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานศาลฎีกา ในคำอำนวยพร และการเฉลิมฉลองอันงดงาม ยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจจัดให้ข้าพเจ้า เป็นพิเศษในวาระนี้ ท่านทั้งหลายผู้มีความรักในชาติบ้านเมือง ย่อมปรารถนาให้ชาติบ้านเมือง มีความผาสุกมั่นคง และประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ในการนี้ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่าน ผู้อยู่ในตำแหน่งสำคัญของชาติ จะต้องบำเพ็ญกรณียกิจ ทุกอย่างโดยมีเป้าหมาย สูงสุด เป็นอย่างเดียวกัน คือให้ประเทศชาติมีความ รุ่งเรือง ก้าวหน้า อย่าง ยั่งยืน อาจจะทำให้ประชาชน ทุกคนในชาติ มีความสุข ความเจริญ และความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริง หากทุกท่าน ทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันในข้อนี้ แล้วตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตน ให้บรรลุผล เป็นประโยชน์สูงสุด และประสานสอดคล้อง ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้ว งานของชาติก็จะดำเนินไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรง และสำเร็จผลสมบูรณ์ดังที่ทุกคน ทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนา
เวลา 17:16 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญา ในการนี้ทรงประเคนสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรแด่บรรพชิตจีน 10 รูปและบรรพชิตยวน 9 รูปที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ใหม่กับทรงประเคนพระรองที่ระลึกพระราชพิธีแด่บรรพชิตจีนและยวนแล้วทรงรับการถวายพระพรของบรรพชิตจีนและยวน จากนั้นทรงประเคนพระรองที่ระลึกพระราชพิธีแด่พระสงฆ์5รูปที่เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสามธรรมแล้วทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบสมิทช่อที่1คือใบมะม่วง25ใบป้องกันพยันตรายทรงรับทรงปัดพระองค์แล้วพระราชทานคืนแล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบสมิทช่อที่2คือใบทอง32ใบป้องกันปัทวันตรายทรงรับทรงปัดพระองค์แล้วพระราชทานคืน และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบสมิทช่อที่3คือใบตะขบ96ใบป้องกันโรคันตรายทรงรับทรงปัดพระองค์แล้วพระราชทานคืนคณะพราหมณ์จะนำใบสมิททั้ง3ช่อกลับเทวสถานบวชพราหมณ์เพื่อทำพิธีโหมกูลหรือเผาไฟแล้วนำเถ้าไปลอยในแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นประธานพระครูพราหมณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำเทพมนต์ด้วยพระมหาสังพิธีพราหมณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับทรงแตะที่พระนลาฏแล้วทรงรับใบมะตูมทัดที่พระกันขวาพระสงฆ์เจริญนวคหายุสามธรรมทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่นตรงพระทวารกลาง แล้วทรงพระดำเนินไปยังโต๊ะประดิษฐานพระศิวลึงทองคำทรงพระสุรายทรงเจิมจากนั้นประธานพระครูพราหมณ์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระศิวลึงทองคำ แล้วเสด็จลงหน้าชานพระอุโบสถพระราชทานราชสังคหวัตถุแก่ข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้สูงอายุฝ่ายหน้าฝ่ายในจำนวน 23 คนแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยโดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดเส้นทาง เวลา 17:54 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการสถาปนาพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์หม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน ในการนี้พระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมทรงเจิมพระราชทานพระสุพรรณบัตรเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นสองแก่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการสถาปนาสมณศักดิ์พระสงฆ์ชั้นพระราชาคณะเจ้าคณะรองแล้วทรงประเคนหิรัญบัตรพัดยศเครื่องประกอบสมณศักดิ์แด่พระธรรมวชิรญาณขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระรังสีปรีชาศาสนกิจบริหารปฏิภาณธรรมสาธกวิปัสสนาวิธานดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ธรรมยุติกคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารพระอารามหลวง และทรงประเคนสัญญาบัตรพัดยศแด่พระสงฆ์ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ใหม่จำนวน70รูป ต่อจากนั้นพระราชทานสัญญาบัตรแก่พระครูพราหมณ์ประจำพระราชสำนักจำนวน7คนและทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะ แล้วทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะ73รูป ทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์องค์อภิบาลพระชนมพรรษาแล้วทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์องค์แทรกพระชนมพรรษา ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่9และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่9ทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์73รูปเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบทธรรมน้ำพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งปวเรศแล้วทรงประเคนแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แล้วเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณทางพระทวารเทวราชมเหตุ ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชก่อนเสด็จลงพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา